คลิปนี้จะแสดงการใช้คิวงาน เพื่ออัปโหลดไฟล์ไปยังเว็บไซต์และหลายเว็บไซต์อย่างต่อเนื่องกันในครั้งเดียว นี่ก็คือข้อมูลของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราจะทำการอัปโหลด รายการแรกก็จะเป็นเว็บไซต์ eShop Inc ที่สองก็จะเป็น ดับเบิลยู พี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ในการจะอัปโหลดอย่างต่อเนื่องกันนั้น ให้เราเปิดบัญชี FTP ของเว็บไซต์ต่างๆ ขึ้นมา นี่ก็จะเปิดไปที่ eShop Inc หลังจากที่ติดต่อไปยังปลายทางได้แล้ว ให้เราเปิดเว็บไซต์ถัดมา เลือกไปที่สร้างการเชื่อมต่อในแท็บใหม่ คลิกตกลง เราก็สามารถจะเปิดบัญชี FTP หลาย ๆ บัญชีได้ การจะสลับไปยังบัญชี FTP ต่าง ๆ นั้นเราก็คลิกไปยังแท็บของรายการเชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์นั้นๆ จากนั้นเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ปลายทางบนเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเก็บไฟล์เอาไว้ ในที่นี้ก็จะอัพไว้ที่ root จากนั้นก็มาที่เครื่องเรา ไปเลือกไฟล์ที่จะทำการอัปโหลด แล้วก็ลากมาไว้ที่หน้าต่างคิวงาน จากนั้นก็เปิดไปยังบัญชีที่สอง แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ปลายทางบนเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ จากนั้นเราก็มาที่เครื่องของเรา เลือกไฟล์ที่จะทำการอัปโหลด แล้วลากมาไว้ที่หน้าต่างคิวงาน เราก็จะเห็นว่ามีรายการไฟล์ต่างๆ ที่เราเตรียมจะอัปโหลด ที่แท็บคิวไฟล์ก็จะแสดงว่ามีทั้งหมด สิบหก ไฟล์ที่จะอัปโหลด มาที่รายการไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของบัญชี FTP แรกที่เราได้เพิ่มเข้ามาในรายการคิวงาน ด้านล่างก็จะเป็นรายการไฟล์ต่างๆของบัญชี FTP นี้ที่เราจะทำการอัปโหลดไปไว้บนเซิร์ฟเวอร์ บัญชี FTP ที่สอง ก็คือรายการนี้ด้านล่างก็จะเป็นรายชื่อไฟล์ต่างๆ ที่เราจะทำการอัปโหลดไป ในการอัปโหลดนั้นให้มาดูที่ลำดับความสำคัญ ในรายการต่างๆเหล่านี้โดยปกติแล้วก็จะมีความสำคัญในระดับปกติ นั่นก็คือมันจะมีการอัปโหลด จากด้านบนลงไปด้านล่าง แต่ในรายการเหล่านี้หาก เราต้องการให้รายการใดอัปโหลดเข้าไปก่อนเราก็สามารถจะปรับ ลำดับความสำคัญโดยการคลิกเมาส์ขวาบนลำดับความสำคัญ รายการนั้นๆแล้วก็เลือกไปที่ตั้งลำดับความสำคัญถ้ามีค่าสูงสุด ในการอัปโหลดก็จะอัปโหลดรายการที่มีความสำคัญสูงสุดก่อนก็เรียงลำดับลงมา ในการจะ อัปโหลดไฟล์ เราคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกดำเนินการคิวงานหรือเรามาคลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้ และสุดท้าย ในกรณีที่ ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดนั้นมีจำนวนมาก หากเราไม่ต้องการจะรอ เช่น อาจจะให้ อัปโหลดเสร็จแล้วไปทำอะไรก็สามารถจะกำหนดได้ โดยการคลิกเมาส์ขวาในหน้าต่างคิวงาน แล้วก็ไปที่การกระทำหลังจากเสร็จสิ้นคิวงาน เราก็ไปเลือกว่าจะให้ทำอะไรเช่นอาจจะปิดโปรแกรม อาจจะให้แสดงเสียงหรือว่าอาจจะบูตเครื่องใหม่ หรือว่าชัตดาวน์ไปเลยก็ได้อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่า จะกำหนดให้ทำอะไรหลังจากที่มีการอัปโหลดหรือว่าดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆเสร็จแล้ว เมื่อ ต้องการ เริ่มอัปโหลดก็ให้คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกดำเนินการคิวงาน โปรแกรมก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ไปตามลำดับต่างๆ คราวนี้เราก็จะมาดูว่า งานต่างๆนั้นอัปโหลดไปสำเร็จหรือไม่ ก็ไปยังบัญชีที่ต้องการ เราก็มาดูว่าโฟลเดอร์ที่เราได้เลือกเอาไว้นั้นมีการ อัปโหลดไฟล์มาไว้หรือไม่ อันนี้ก็มีแล้ว ไปดูที่ บัญชีบัญชีหนึ่งก็จะพบว่า ไฟล์ต่างๆที่เราได้เลือกอัปโหลดนั้น ก็มีการอัปโหลดมาไว้ยังโฟลเดอร์ปลายทางเรียบร้อย นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างของการประยุกต์ใช้ File Zilla เพื่อ เพิ่มความสะดวกในการ ทำเว็บไซต์เพื่ออัปโหลดไฟล์หรือว่าดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ